แกะให้ดูนะคะค้าแบบค้าสีนะแม่แต่ว่าลายอาจจะแบบ
อันนี้เราไม่ปล่อยร้อยเหรอถุงอะ
อันนี้ลายอาจจะเดี๋ยวหนูหนูขอเช็คก่อนว่าลายเยอะหรือเปล่าค้าแบบค้าสีนะแม่เป็น free size นะ เป็น free size ค้าแบบค้าสีกางเกงชายหาดนะลูกค้า
ราคาเท่ากันเลยจ้ะ
อ่า
ราคาเท่ากันเลยลูกค้าให้ราคาเท่ากันรุ่นนี้จะเป็นแบบเนื้อผ้าแบบนี้เนื้อผ้าเหมือนพวกผ้าเซิร์ฟผ้าอะไรอย่างเงี้ยแม่นะคล้ายๆแบบนั้นนะแล้วก็
เนี่ย
เขตประมาณประตูน้ำอ่ะลูกค้า
เนี่ยมันอาจจะแบบว่าแบบใส่เล่นสขายแบบขายขายแบบขายวัยรุ่นขายใส่เล่นใส่อะไร
ใช่ ง่าย
ต่างจังหวัดนะลูกค้าจ๋าหนึ่งเอ่อรุ่นนี้กางเกงชายหาดนะลูกค้าเอวยางยืดนะคะ free size นะหนูให้ราคาเท่าสายเดี่ยวไหมพรม ห้าสิบตัว
อันนี้อันนี้แพ็คละสองร้อย
ๆอ๋อ เป็นแพ็คสองร้อย
ก็ปล่อยให้ราคาห้าสิบแล้วกัน
อ่ะ
แยกแยกลายให้พี่หน่อย แยกลายให้หน่อย รุ่นนี้ขายเท่าสายเดี่ยวไหมพรม รุ่นนี้นะพี่นะกางเกงชายหาดนะลูกค้าจ๋านะผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ค่ะขายต่างจังหวัดได้ราคาหนูให้ถูกๆกว่าประตูน้ำแน่นอนรุ่นนี้นะแม่นะ หนูให้ห้าสิบตัวตัวละยี่สิบเก้าบาทคะลาย
ค่ะ เออ
มีลายซ้ำบ้างนะคะห้าสิบตัวตัวละยี่สิบเก้าบาทคะลายมีลายซ้ำติดปนไปบ้างร้อยตัวหนูให้ตัวละยี่สิบแปดบาทคะลายมีลายซ้ำเหมือนกันนะคะแล้วก็สองร้อยตัวหนูให้ตัวละยี่สิบเจ็ดบาทค้าลายมีลายซ้ำเหมือนกันรหัสซี
ใช่ ยี่สิบเจ็ดบาท ใช
เอฟ มายัง่เอ่ยยังเนาะเดี๋ยวรอรหัส ซี เอฟ ก่อนนะแม่นะดูไว้ก่อน
อันนี้แบ่งสี่คนห้าสิบตัว
อ่ะอันนี้เดี๋ยวลูกรีวิวหนูแบ่งให้สี่เจ้าเจ้าละห้าสิบตัวนะแม่แล้วก็เดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีด้วยเอาไปลองก่อนค้าลายไปไปให้เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีลายซ้ำนิดหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวลูกรีวิวหนูขอแบ่งให้สี่เจ้าสำหรับทดลองก่อนเจ้าละห้าสิบตัวนะแม่นะเดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีด้วยหนูขอให้หนูขอ
สี่เจ้านี้ก็คือได้ส่งฟรีทั้งหมดเลยนะคะพี่
ดูเนื้อผ้าหน่อยนะบอส
เรทราคาก็เหมือนงานสายเดี่ยวเมื่อกี้เลยตามที่แจ้งเนาะ
นี่ มันเป็นแบบนี้นะแม่เนื้อผ้า
เนี่ย
เซิร์ฟอะถ้าเป็นผ้ากีฬาเลยอะส่งแพงมากลูกค้า
ใช่
ตัวนี้คือได้ลายลายชายหาดลายเซิร์ฟ
มันเป็นกางเกงลายเซิร์ฟลายชายหาดแต่
ใช่ อุ้ย
แต่เนื้อผ้าจะไม่ใช่ผ้ากีฬา
ผ้า ถามว่ามันไปถึงผ้าเซิร์ฟไหมเลยแล้วก็ไม่นะลูกค้ามันเป็นผ้าแบบว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรผ้าโพลีมันใส่เล่นใส่ยางเนี่ยเนี่ยใส่เล่นใส่ยาง
ใช่ใช่ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าใครที่แบบว่าอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวไปตั้งร้านขายเนี่ยขายดีมากเลยนะ
เออใครอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวอยู่ตามทะลงทะเลน้ำตกน้ำตก
ต่างชาติชอบมาก ใช่ ชลบุรีเนี่ยระยองเนี่ยโอ้โหได้เลยลูกค้า
ได้เลย
แบบนี้ไปขายเท่าไหร่
ขา
ถ้าถ้าถ้าตามชายหาดอะแปดสิบร้อย
เขาขาย ใช่เขาขายกันเป็นร้อยแล้ว
แปดสิบร้อย ถ้าตามชายหาดแปดสิบร้อย
แหล่งท่องเที่ยวแพงแน่นอน
แต่ถ้าอยู่ตามพวกอ่าภูเก็ต
ใช่
ฝรั่งฝรั่งบางแสน
โห
ร้อยห้าสิบไปได้
ใช่ร้อยห้าได้เลย
ร้อยห้าสิบไปได้เพราะว่าแบบ
ใช่เหรอ
บางคนเขา
อันนี้รูนบอกว่าไปนครนายกสวนลูกเล็กสองร้อย
จริงเหรอแบบนี้เลยเหรอ
ถ้าอยู่หน้าแหล่งจะตัวละ
ใช่ ถ้าแหล่งท่องเที่ยวอ่ะแบบไปจ่อทะเลแล้วจ่อน้ำตกแล้วอ่ะแพงแน่นอน
จริงเหรอ แม่ นครนายกขายตัวสองร้อย
เออ ตัวนี้
นครนายกขายตัวสองร้อยนะ เป็นลายชายหาดแม่ลายชายหาดเนาะ
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนงานบังคับบังคับซื้อแล้วอ่ะ
อ่ะ รหัสมา
เป็นหนูไปขายห้าเก้า
ลูกรีวิวนะแม่นะ ได้สี่ท่าน
ใช่
แบ่งปันท่านละห้าสิบตัวกระสอบนี้ได้สี่ท่านท่านละห้าสิบตัวเพราะกระสอบมาสองร้อยตัว
ค่ะ
เดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีด้วยนะคะขอรหัสสำหรับลูกรีวิวจ้ะ งองูหนึ่งหนึ่งจ้ะแม่
งองูหนึ่งหนึ่ง
ถ้าใครจะเอา ร้อยตัวก็
สี่เจ้า
งองูหนึ่งหนึ่งเท่ากับสอง
งองูหนึ่งหนึ่ง
งองูหนึ่งหนึ่งมาได้เลยจ้ะลูกค้างองูหนึ่งหนึ่งมาได้เลยหนูให้ราคาเท่าสายเดี่ยวไหมพรม
ส่งฟรีสี่เจ้าเฉพาะลูกรีวิวใช่
ราคาน่ารักน่ารัก
งานแบบว่าขายทำกำไรได้แน่นอนใครเหมือนที่บอกเนาะยิ่งตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหเขาอัพกันแบบสุดๆแล้วพี่ได้ต้นทุนแบบ
ราคาน่ารักมากขอรายละเอียดราคาปักขึ้นมาให้หน่อยดิ
ใช่ ได้ต้นทุนแบบถูกถูกอ่ะพี่
พี่นัทอันเนี้ยมันเป็นกางเกงชายหาดที่เนื้อผ้ามันอาจจะไม่ได้ไปถึงเซิร์ฟนะพี่มันเป็นเนื้อผ้าแบบนี้พี่ดูเนื้อผ้าดีๆก่อนนะ
ยี่สิบหน่อยๆใช่
แต่ว่ามันเป็นลายแบบลายชายหาดลายยอดฮิตลายยอดนิยมแล้วก็เอวเนี่ยลูกค้าเอวมันเป็นเอวแบบ
ลายชายหาดลายดอก
เอวยางยืดมีเชือก free size
ใช่
หนูให้ตัวละยี่สิบเก้าบาทขั้นต่ำห้าสิบตัว ตัวที่รีวิวอยู่หนูส่งให้ฟรีนะคะยี่สิบเก้าบาทขั้นต่ำห้าสิบตัวนะคะร้อยตัวตกตัวละยี่สิบแปดบาทแล้วก็สองร้อยตัวตกตัวละยี่สิบเจ็ดบาทนะ
ใช่
ถูกมากๆเลย
คุ้มๆเลยใช่ตัวนี้ถูกๆเลยลูกค้าขา
เหมาะกับลูกค้าที่หนูว่านะมันเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปลงตลาดหรือไม่ก็ถ้าพี่อยู่แอปส้ม
ใช่
พี่ก็เอาไปลงได้เพราะว่า
ได้
มันหนูแนะนำให้พี่ซื้อสองร้อยตัวเลยถ้าเป็นแอปส้ม
ใช่
ซื้อแพ็คสองร้อยตัวเลยค่ะมันตกตัวละยี่สิบเจ็ดบาทแล้วพี่ก็ไปขายตัวละสามห้าก็ได้นะในแอปส้ม
ใช่ใช่ใช่เน้นแบบว่าขายแบบว่าขายง่ายขายไวยอดเยอะไว้ก่อนนะ
เฮ้ย ตัวละห้าสิบเก้ามาที่บอสบอกแอปส้มแม่
เออเลิศเลยแบบนั้น
เข้าแอปส้ม
หรือลงตลาดห้าเก้าสองตัวร้อย่
ใช ตัวละห้าสิบเก้าบาทสองตัวร้อยถ้าลงตลาดหรือถ้าเข้าแอปส้มก็ตัวละห้าสิบเก้าพร้อมส่งในไทย
ใช่
อย่างนี้ได้เลย
บอกเลยว่าขายได้ลูกค้าคน
เพราะสีน้องแบบน้องสดมากเลยสีอะ
จริงๆแบบว่าขายแถวบ้านก็มีคนซื้อนะไม่ต้องแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ตัวเนี้ยเพราะว่าโอ้โหเขาใส่อยู่บ้านใส่ไปตลาดไปนู่นนี่นั่นคือเป็นงานกางเกงใส่สบายอ่ะลูกค้าตัวนี้แล้วต้นทุนถูกๆเลยราคาดีด้วยนะ
ใช่ เนาะราคาประหยัดมากเลยรุ่นนี้นะคะใครแบบใครถูกใจอ่ะจัดได้เลยนะลูกค้าอันนี้มันจะเป็นกระสอบละสองร้อยตัวนะแม่แต่หนูจะแบ่งให้ขั้นต่ำห้าสิบตัวนะเพราะฉะนั้นแบบจัดได้เลยนะลูกค้าใครแบบรออยู่
ใช่ เนี่ยลูกรีวิวนะส่งฟรีนะคะลูกค้าขาสี่บ้านนะ
ลูกรีวิวส่งฟรีสี่บ้านง่องูหนึ่งหนึ่งค่ะพันสี่ร้อยห้าสิบได้ห้าสิบตัวแม่ส่งฟรีพันสี่ร้อยห้าสิบได้ห้าสิบตัวนะลูกค้าจัดส่งให้ฟรีเลยนะรุ่นนี้นะลูกค้าจ๋า
ใช
เออมันก็เลิศอยู่นะหนูว่าหนูแบบชอบลายอะ แนะนำลูกค้าที่แบบว่าอยู่ตามพวกแบบแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
ใครขายเจเจ
ใช่มัน
ลูกค้าชอบนะ
มันมันมันเป็นทรงกางเกงเจเจ
ใช่ทรงเจเจเลย
เกงแบบใส่อยู่บ้าน
พี่เอาไอ้นี่ดิเอาคำว่าเจเจมาเย็บตรงตรงขอบ
เออหาหาเย็บเอง
แล้วขายตัวละแบบแปดสิบเก้าบาท
อัพราคาเองเอา
เอาเอาคำว่าเจเจมาเย็บตรงขอบ
จะว่าไปอ่ะแถวบ้านหนูเขาก็ขายกันเยอะนะ ขายแปดเก้าแปดเก้ากันแล้วอ่ะแบบเนี้ย
สีดูดีอยู่นะลูกค้า
เยอะมาก
เนี่ยลายสีดำน่ะเท่มากเลย
ใช่ ตัวนี้ใช่เลย
ลูกค้าลายสีดำเท่มากงองูหนึ่งหนึ่งนะพันสี่ห้าสิบนะลูกค้าได้ทั้งหมดห้าสิบตัวนะคะอันนี้แบ่งปันให้นะคะลูกค้าส่งให้ฟรีด้วยแต่ถ้าอยากรับเพิ่มมากกว่านั้นก็พิมพ์รหัสสีเขียวได้เลย
จะทำอะไรอีก <laughs> ฮะ เอา
เอา
เอาแรงมาก
ลูกค้า
<laughs> ว่าแล้วเดินเดินมา
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเซอร์ไพรส์ตลอดลูกค้า
<laughs>
ขายตั้งนาน
เขาบอกเขาดูราคาผิด
กางเกงแจ้งราคาผิด
แรงมาก แจ้งราคาผิด
ขายมาตั้งนาน
มันเป็นเบสเบสสองเบสสามแล้วก็ไปดูอีเบสสามนั่นแหละไหมพรมเมื่อกี้เลยค่ะราคา
กางเกง อ๋อ
อ๋อไปดูผิด
เท่ากัน
ลูกค้าแจ้งราคาผิด รุ่นนี้
ไปแจ้งราคาไหมพรม
ไปแจ้งราคาใหม่ผมก็ว่าทำไมราคามันเท่ากัน
<laughs> อ่ะ
รุ่นนี้ลูกค้าแต่เมื่อกี้ราคาก็ไม่แพงนะ
ใช่
แม่งแล้วยิ่งแม่งถูกกว่าเดิมอีก
เมื่อกี้ไม่แพงแล้วนี่คือราคาผิดแล้วถูกลง
ลูกค้า ส่ง ห้าสิบตัว ตัวละสิบเก้าบาท
ใช่ สิบเก้าบาท
ห้าสิบตัวเท่ากับเก้าร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรี
เก้าร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรี
สำหรับกระสอบรีวิว งอหนึ่งหนึ่งมาได้เลยห้าสิบตัวลูกค้าเก้าร้อยห้าสิบบาท
นะคะ ห้าสิบบาท
นะ
ส่งฟรี
อันนี้ส่งตัวละสิบเก้าบาทแม่ขั้นต่ำห้าสิบตัว
เดี๋ยวให้น้องแก้ปักหมุดให้
ร้อยตัวสิบแปดสองร้อยตัวสิบเจ็ด
โอเค
อ่างอหนึ่งหนึ่งมาแล้วค่ะพี่ห้าสิบตัวรุ่นนี้นะคะลูกค้าจ๋าให้ตัวละสิบเก้าบาทแม่ขั้นต่ำห้าสิบตัวนะคะ
ห้าสิบตัว อุ้ยแรงมาก
ตัวละสิบเก้าบาทขั้นต่ำห้าสิบตัวร้อยตัวตัวละสิบแปดบาทสองร้อยตัวตัวละสิบเจ็ดบาทนะแม่นะ
มาเลย
ผ้าอะไร
เรทนี้
ซูมผ้าให้หน่อยรูนอยู่นะกล้องซูมผ้าให้หน่อย
ซูมผ้าซูมไปเลย
รุ่นนี้มันจะเป็นผ้าแบบนี้แม่มันจะเป็นผ้าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผ้าล่มอ่ะแม่เป็นผ้าล่มเป็นผ้าแบบเป็นแนวแนวผ้าล่ม เออมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นพวกผ้าล่มผสมแบบแบบโพลี
ใช่ใช่ประมาณนั้น
โพลีผ้าล่มนะแม่
เจเจอ่ะผ้า
ใช่
มันเป็นผ้านี่ มันมันมันไม่มันไม่ได้ไปถึงผ้าเซิร์ฟนะถ้าเซิร์ฟแพง
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นผ้าที่ลงน้ำและแห้งไวอ่ะ
ใช่
เออมันเป็นแนวแนวผ้าล่ม
ใส่เล่นน้ำที่เขาจะชอบ
ลูกค้ารู้สึกผ้ากางเกงเจเจอ่ะ
เออ
คล้ายๆคล้ายๆเจเจ
มันคล้ายๆผ้ากางเกงเจเจคล้ายๆ
นะคะ
แล้วก็เป็นลายชายหาดแม่อันนี้เป็นลายชายหาดนะเอว
ลูกค้า
free size ค่ะเอว free size เป็นยางยืดหูรูดจ้ะเอว free size ยางยืดหูรูดจ้ะแม่
อ่า
นะผู้ชายใส่สวยผู้หญิงใส่ดี
นะคะลูกค้าตัวนี้นะ ราคาแจ้งไปแล้วเนาะว่าจะเป็นเรทเนาะสิบเก้าบาทห้าสิบตัวนะคะ ลูกค้าขาลูกรีวิวอ่ะสามารถ F ได้สี่บ้านบ้านอ่าสี่บ้านนี้ก็คือจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะลูกค้าขาเหลืออีกสองบ้านนะงองูหนึ่งหนึ่งอ๋อเหลือสามเนาะงองูหนึ่งหนึ่งนะคะ
ใช่ ตอนนี้เหลือสามบ้าน สามบ้าน จ้ะ
ลูกค้าขาอีกสามบ้านถ้าใครจะรับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะพี่ต้นทุนแค่สิบเก้าบาทก็ตกประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาทห้าสิบตัวนะลูกค้าขาถ้าใครจะรับร้อยตัวก็จะเหลือต้นทุนสิบแปดบาทนะสองร้อยตัวก็จะอยู่สิบเจ็ดบาทนะคะ ลูกค้าขา
พี่ อันนี้สำหรับพี่ผู้หญิงนะ ถ้าแฟนหรือผัวพี่อะ เป็นสายชอบใส่กางเกงลายอยู่บ้านอยู่แล้วอะ
โอ้โหคุ้ม
พี่ F ไปเลยนะห้าสิบตัวแล้วให้ผัวใส่ทั้งชาติ เก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบถูกมาก
พี่ F ห้าสิบตัวแล้วให้แฟนพี่ใส่เลยอยู่บ้าน
และเป็นงานมือหนึ่งนะ
เออแบ่งแฟนใส่แบ่งพ่อเราใส่ด้วยก็ได้แต่ถ้าญาติเราเยอะเราเอาร้อยตัวนะคะถ้าญาติเราเยอะเราเอาร้อยตัวงอหนึ่งหนึ่งมาแล้วค่ะขอบคุณพี่ลาลิตามากเลยทั้ง
ค่ะ
F ทั้งใส่เดี่ยวไหมพรม
ส่งฟรีส่งฟรี
ทั้งกางเกง
ใครจะเอานะเก้าร้อย
ชายหาดเออ
ห้าสิบได้ไปเลยห้าสิบตัวเต็ม
เก้าร้อยห้าสิบแม่แม่จ่ายแค่เก้าร้อยห้าสิบแม่ได้กางเกงชายหาดไปเลยห้าสิบตัวเต็มๆนะแม่นะถ้ามีตำหนิถ้าเจอเป้าแตกเป้าขาดแม่แจ้งมาเลยหนูดูแลให้แน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป้าแตกเป้าขาดตูดขาดอย่างเงี้ยแม่แจ้งมาเลยนะคะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะงอหนึ่งหนึ่งส่งฟรีได้อีกสองบ้าน
มาเลย
งอหนึ่งหนึ่งส่งฟรีได้อีกสองบ้านห้าสิบตัวราคาแบ่งปันเอาไปในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ต้นทุนตกตัวละสิบเก้าบาทแต่ถ้าเอาร้อยตัวหนูลดให้เหลือสิบแปดบาทถ้าเอาสองร้อยตัวหนูลดให้เหลือสิบเจ็ดบาทแม่เอาจริงนะแม่ขาย Shopee ก็ได้หนูไปพูดบ้านส้มนะพูด Shopee เลยเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้บ้านส้มกูแหละขาย
<laughs>
Shopee ก็ได้นะเนี่ยขายหนูส่งแม่สิบแปด สิบเก้าบาทใช่ไหมหรือสิบเจ็ดบาทแม่เอาสิบเจ็ดบาทก็ได้แบบว่าเผื่อบ้านส้มมันออเดอร์เยอะ
ใช
ซื้อสิบเจ็ดบาทนะแม่นะแม่เอาเข้าบ้านส้มมาขายตัวสามห้า
่
พร้อมส่งในไทยขายตัวละห้าเก้าพร้อมส่งในไทยหรือถ้าลงตลาดนัดขายห้าเก้าสองตัวร้อยเหมือนที่ไอ้พลอยบอกห้าเก้าสองตัวร้อยแต่ถ้าอยู่แถวสวนลุงเล็ก
ใช่ สองร้อย
น้ำตกสวนลุงเล็กนครนายกเขื่อนป่าสักปราการชนหรือแม้แต่กระทั่งชายหาดบางแสนวรนภา
เกิดป่าจากเรือขุนด่าน
นะคะเครือเครือเขื่อนขุนด่านปราการชน
เอามารวมสองจังหวัด
หรือว่าลพบุรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เอ
ใช่
อ
นิวซีแลนด์เมืองไทย
นิวซีแลนด์เมืองนิวนิวซีแลนด์
เนี่ย
นิวซีแลนด์เมืองไทยนะคะอยู่แถวภูเก็ตหาดป่าตองแม่ up ราคาได้เลยค่ะเพราะว่าเราอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวเราโกยกำไรจากตรงนั้นได้เลยเนาะ
ใช่ บางแสน
นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบลงน้ำแล้วผ้าแห้งไวมากเดี๋ยวหนูทำคอนเทนต์ลงน้ำแล้วผ้าแห้งไวให้ดูเอาไหม
เดี๋ยวกระโดดให้ดู
มีใครอยากดูคอนเทนต์ลงน้ำแล้วผ้าแห้งไว
ใครโดด
ผ้าแห้งไวในกี่นาทีรุ่นนี้ นะแม่แบบจี๊ดลายจับบอกเลยว่าเท่แน่นอนใครซื้อสายเดี่ยวหนูไปแล้วนะเอาตัวนี้ไปติดร้านด้วยเผื่อว่ามีลูกค้าผู้ชายเข้ามาเขาพาแฟนเข้ามาซื้อสายเดี่ยวไงแฟนก็แบบเราก็ขายตัวนี้พ่วงไปด้วยพี่กางเกงด้วยไหม
ใช่
เกงตัวละห้าสิบบาทเองพี่อย่างเงี้ย
ได้เลย
กางเกงขาสั้นผ้าอะไรรุ่นนี้มันจะเป็นผ้าเหมือนคล้ายๆเจเจมันมันมันเป็นผ้าล่มแม่ มันเป็นผ้าส้มผสมโพลี มันเป็นผ้าล่มผสมโพลีซูมเนื้อผ้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ผ้าร่มผสมโพลีก็คือจะเป็นผ้าแบบไม่ได้ออกหนานะลูกค้า
เออ เซ็นไอ้นี่ออกมาเลยเออ
ก็คือจะเป็นงานแบบว่าผ้า
ปิ้นออกมาเลย
ผ้าแบบว่าบางๆใส่เบาบางใส่สบาย
มันเป็นผ้าแบบไม่หนามันเป็นผ้าบางๆ
นะคะ
รุ่นนี้เหมาะกับแบบว่าใส่อยู่บ้านชิลๆ ขายคนอยู่บ้าน ทำไร่ทำนาทำสวนได้สถานที่ท่องเที่ยวได้นะแม่นะ everyday look ได้ everyday look คืออะไร
ใช่
คือการใส่แบบ
ได้ได้หมด
ชุดง่ายๆทุกวัน
ทุกวัน
นะ everyday look เป็นลุคชุดง่ายๆทุกวันนะลูกค้านะ
ใช่
รุ่นนี้คือแบบได้เลยนะคะ ส่งตัวละ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะอ่ะฝากงานตัวนี้ไปด้วย เผื่อว่าใครสนใจเดี๋ยว หนูอาจจะ ต้องเอาตัวนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้กับงานสายเดี่ยวเนาะแล้วก็อาจจะมาเผื่อรอบแบบว่าช่วงเย็นๆหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูมาขึ้นไลฟ์ให้อีกรอบหนึ่งถ้ามีถ้ามีโอกาสมีเวลานะคะ
ค่ะใช่ ใช่
เดี๋ยวขอเอางานเข้าเข้าสตูถ่ายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ
ใช่ค่ะ อ่า
อ่ะฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะแม่ ถ้าอยากรับลูกรีวิวที่ส่งฟรีนะแม่เอาไป ห้าสิบ ตัวแบ่งปันกันได้สี่บ้านงอหนึ่งหนึ่งนะ ถ้าอยากรับงานแบบสอบใหม่เลยนะคะ